อ่ามา
เวลาปาดแตงโมมันจะมีแง่งอยู่ตรงนี้เห็นไหม
อ่ะ
อ๋อเลย
อ่า เราต้องปาดตรงแง่ง
เดี๋ยวจะมาแนะนำ
อ๋อเลย
FC วิธีปาดแตงโมที่ให้
อืม
อ๋อให้สวยงามอ่ะ
สวยงามนะคะ จ้ะ
ทำไปพี่
เห็นไหม
โอ้โ
ชายไอ้ปุ๊
เห็นไหม
ห
โอ้
โอ้โ
มันจะ
อีหลี
หสวยมากสวย
สวย
สวยมาก
มาก แต่จะหวานไม่หวานเดี๋ยวต้องรอชิมนะทุกคน
อ่านะครับ ก็เดี๋ยวให้กันก็เลยแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ง่ายดี
เอาแล้วพ่อตัวปุ๊พ่อประตู
เอ้าเขามีอันนี้แล้วก็พอเลย
พ่อบอก
ได้พลาวะ
กินเท่านั้นบอกกินข้าวปลานี่บอก
มีที่นึ่งปลากับพอแล้ว
บอกอืม
จะได้มะเขือเทศหามาทำไม
เด็กไปล้างก็อยู่ชั้นสามบอก
ไอ เมนูเช้านี้มีอะไรนะพงสุดา
มีนึ่งปลาปลาบู
นึ่ง นึ่งปลาบู
นึ่งปลาบู ปลาบูแม่ปลาบู
อันนี้พี่เสือล้างมือแล้วนะครับ ตรงไหนที่เขียวเยอะๆก็ไม่ต้องกินนะ เสือกินเอง
อ๋อ เสือจะกินเปลือก
เดี๋ยวกินกาบมันเลย
เสือจะกินเปลือกใช่ไหม
อืม
อ๋ออ่ะจะกินยังไงให้อร่อยก็ใช้ปากกินนะทุกคน
ตำหมดนี่
โอ้ผ่าแบบนี้เลย
บุ๊จะทำอะไรอ่ะ
เออตามมาแบ่งไว้ให้ป้าอยู่
บุ๊จะทำถั่ว
แล้วค่อยเอาไปเยอะไปก้อนก้อน
อืม
เพิ่มถั่ว
ไปไปไปเอาหัวนี่
มีตำถั่วเพิ่ม
ไปกินท่าไปตามเรื่องทานเลยเออ
อืม ส่วนเราก็จิ้วแจ่วผักลวก ผักจิ้ม
ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเด้อพี่น้องเด้อพี่เด้อ
อืม
ว้าว
ข้าวเหนียวใหม่หรือข้าวเหนียวข้าวเหนียวค่อยได้นึ่งกี่ลิตรยัง
ข้าวเหนียวใหม่ หนึ่งแล้วเธอหนึ่งสองเทืออยู่
โอ้ วันนี้ได้กินข้าวเหนียวมาเอาไปก็ไม่ได้นึ่งเลย
เป็นยังไงขั้นตอนปลาแตวปาด
อ๋อ
เพราะเป็นคนชอบกินเปลือกแตงโมก็เลยจะไม่ปาดออกเยอะนะฮะ
นี่เอานี่นะคะ วิธีการปาดแตงโมนะคะส่วนเราปะไป
ถ้าเอาเอาผสมเดี๋ยวข้าวปุ๊
อืม
กัน
อืม
ตำขาดไม่ได้ เช้ากลางวันเที่ยงเย็นเติมพลัง
ต้องมีตำเหรอ
มันมีตำ
ต้อง
เช้า
ตามใส่ฝาส้มเลย
อ่ะแค่นี้พอนะฮะ
โอ้โห
เย็น
ส่วนอันนี้ไว้ให้บุญเหลือบุญรอด
ไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายคนนี้จะผ่าแตงโมได้
อันนี้เราไม่ทิ้งนะ เราไม่ทิ้งนะจะให้บุญเหลือบุญรอดนะเนี่ย
ให้บุญเหลือบุญรอดบอก
นะจริงบอกอย่าไปทิ้งนะ
อืม
กำลังใจให้ด้วยนะคะ
ใช่
เออ บุญเรือบุญรอด
อย่าอย่าทิ้งกันนะนะ
ดูน้องพุตำแตงก่อน
FC
อ่ะไปดูน้องผู้ตำแตงก่อน
ตำถั่ว
ตามถั่ว
เอาตำถั่วลืม
ฮะ
ตาม
ตำ
เห็นปะ
ถั่วเห็นเห็น
ถั่ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่อะไรลงไปนั่นน่ะ
ใส่นัวนิดเดียว
ผงนัวผงนัว
ตกกระจายหมดเลย
โอ
ตกใจหมดเล้ย
ย เห็นตักตกใจนึกว่าจะใส่เป็นช้อน
อืม
อืมนี่น้ำปลาร้าต้องมีติดครัวฮะ
นี่ไง ใส่อย่างละน้อย
ที่ขาดไม่ได้เลยนี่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 อันนี้ของเด็กของแซ่บของอร่อยนะฮะ
ปลาร้านัว
อันนี้
ใช่
ลุงป้าปลารานัว
สีสีนี้นะหนูกับย่าชอบ
ทุกครัวต้องมีติดบ้าน
ใช่ ค่อยชอบมากเลยสีส้ม
เขาชอบสีส้ม
คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งเนาะ
ใช่ ยาวก็ยาวไปเลย
ยาวๆไปเลยจนกินข้าวเลย
ใช่ แอนเอาไปให้ลูกเลยนะน่ะ
อันนี้
เออ เอาคอยเอาไปลูกกินมันไม่มีอะไรกิน
หนูก็ขั้นตอนในการตำนะคะ
ของชุดแอนน่ะชุดหนึ่ง
อืม
ตำถั่ว
ย่าเอฟสองชุด
ตำถั่วนะคะก็
เออแต่สับปะรดมันไม่กิน
ปาดนี่ออกก่อน
กินย
อ่า ถ้าเป็นส้มตำนะถ้าเป็นส้มตำเราจะตำเครื่องก่อน
แต่ส้มโอมันปอกกินอยู่
แล้วเราจะเอาเส้น
อืม
อะไร
มะละกอใส่
หวาน
หวานเลย
ทีหลัง แต่ถ้าเราไปตำถั่วนะ เราจะ
น่ะ
โขลกพริกแล้วเราก็จะเอาตำเอาตำถั่วก่อน แล้วเราค่อยปรุงทีหลังนะ
อืม
มันมันไม่เหมือนกัน
อืม ได้ความ
อืม
ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราตำเครื่องก่อนแล้วเราไปตำถั่ว
รู้ด้วย
มันจะฟ่งใส่ตา
อืม
น่า
แต่แต่แต่มะละกอน่ะ
กระโดด
เราสามารถใส่ทีหลังได้ เราตำเครื่องก่อนก็ได้
จ้ะ
นี่
อืมความรู้นี้ได้ความรู้
เดี๋ยวอันนี้ส้มตำ
จะใส่ถาดได้บ่
เอาเลย
ใส่ถาดเลยนะ
ไม่เห็นแอร์ล่ะ
อืม
ฮะไม่เห็นเหรอ
เห็นอยู่
หนูบังหมดเลยเหรอ
เวอร์ไปเสือ
ตำถั่วนะคะ
อืมไปว่าเสด็จน้อง
นี่ก็ถั่วแบบว่าอ่อนๆมากเลยนะนี่
โอ้ยไหนไหนชิมแล้วอ่อนจริงป่ะ
เปิดแล้วเหรอ
เอา
อ้าวชิมนะ
ยังไง
อ่อนไหม
อืมหวานมาก
หมดแล้วยายแม่ก็อยู่นั่นเลย
อร่อย
อืม
อืมปุ๊ก็ชอบตำนะ กินตำยิ่งมีน้ำปลาร้านะโอ้โห
กินได้ได้ตลอดไม่ไม่ว่าไม่ว่าจะไหน
อืม
เช้า เที่ยง
อืม
บ่าย เย็น
อืม
กินได้ตลอดเลย
กินได้เบิดมือ
จ้า
กินกับเป็นกับข้าวก็ได้
กินเล่นก็ได้
เป็นกินเล่นก็ได้ เป็นเมี่ยงก็ได้
อืม อืมอาหารว่าง
อืม
อ่า
คือแบบ
อันนี้จะพอใส่ไหมฮะ
ฮะ
ทานนี้จะพอใส่ไหม
เอาอย่างนั้นเลยบ่
อืม
เอาเลย
อืม
คอนเทนต์
โอ้ยหอมข้าวเนาะ
หอมปลานึ่งมาก
โอ้ยขอยันพริกฟงใส่ตาคน
ข้าวเหนียวเราก็มีข้าวเจ้าเราก็มีเด้อ
โอ้โหมีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าวันนี้ยาชิจัดให้
ข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มี
เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่จะ เสืออดไม่ได้แล้วย่า เสืออดไม่ได้แล้วกินหมด
เอาเลยกินเลยแหละ
กินปะแล้วบ่
นี่ไม่นี่เนี่ย
ที่เพิ่นปอกนะบอก
เสิร์ฟค่ะนางเสิร์ฟ
เมื่อคืนนี้ก็กินตำถั่วนะเมื่อคืน
แตงโมกินกับเกี่ยวก็แซ่บเด้อ
บอก
ตำถั่วปี
บาง บางคนก็กินกับข้าวนะ
โอ้ทุกปี
เออ กินกับข้าว
น้องมิวก็เลี้ยงหอยแครงแม่
อืม
ตอนแรกไปเดินหาคือมันเห็นมันเห็นร้านร้านร้านเคสเปลี่ยนเปลี่ยนเคสนะ
บอก อ่าคนละครึ่ง
อืมอืม
เขาเขาเจ้ารับนะเปลี่ยนเคสดี
บอก อืม
อืม
กว่าแม่ ว่าอยากซื้อไก่แต่เขาไม่รับ
อืม
ทีนี้เดินไปเดินมามิวหอยแครงนะมิวไม่ได้กินนานแล้วนะมิวแล้วแต่แม่เลยเออ
อืม อืม เอากับข้าวก่อน
ไปกินเลย
อ๋อกับข้าวเช้านี้ โอ
มะนาวนิดนึง
้ แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง
เปรี้ยวนิดนึงถ้าสำหรับคนชอบเปรี้ยวก็ แล้วแต่เลยนะคะ
เดี๋ยวรอตำถั่วก่อน
นี่นะคะ รุงป้าปลาร้านัว
อ่ะเดี๋ยวคนอย่าเพิ่งอ่ะโชว์โชว์โชว์
นี่นะคะ สูตรสองนะคะ
เออ
สำหรับปุ๊นะปุ๊ชอบสูตรสองเพราะปุ๊ชอบนัวนัวนงนง
อืม
แต่ว่าสูตรหนึ่งสำหรับตำก็อร่อยเช่นกัน แล้วแต่นะคะ คนชอบ
ใช่
แม่น
นี่นะคะ
ไหนดูดูก่อนว่ามันอันกินมันพ่อกินมาเห็นปลาคอหัวตัวเดียวนี่นะ
เดี๋ยวสิทอดปลาทูอีกบ่ถ้าเจ้าไม่อยากเห็นหลายรอบเจ้าก็เห็นเลยเทื่อเดียว
พอ อืม
อืมไม่อยากเห็นหลายรอบก็เห็น
เหมือนจะปลาทูปลาไว้เรือโหเดียวแบ่งเหลือค่ะ
จานมาแบ่ง
ไม่อิ่มหรอกโอ้หนูอิ่มบ่
อีกอันหนึ่ง
อิ่มเนาะแล้วว่าอิ่ม
โอ้ถือว่ากับข้าวเยอะแล้วเนี่ย
โอ้โห
เหรอ
กลิ่นนะคะ
สามคนเอง
มันจะพัง เหรอ
เดี๋ยวเอาจานมาเนี่ย
ป้าแล้วเรียกป้านะ
เรียกละป้าแล้วเรียกป้าก็ออกมา
อืมเอาเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมอ้าวโอ้โห
ค่อยเอิ้นแล้ว
ฝีมือขั้นเทพไม่ต้องชิม
กลิ่นถึงนี่เลยนะ ไม่ต้องชิมนะ เพราะว่าน้ำปลาร้าอร่อยอยู่แล้ว
อืมเอาไว้ให้ป้า
อืม
สักหน่อยบ่หลายดอก
คนละบ่วง
อืม
อืมป้าแกกินนิดเดียวแกไม่กินเยอะ อ่าเรียบร้อย
โอ้ทำไมสีสวยจังอ่ะ
ไม่อยากเชื่อเลย
อ่า
แปลว่าต้องมีลุงป้าปลารานัวใช่ไหมใส่ลงไปด้วย
แม่แล้ว
นี่แซ่บ
แม่นแล้ว
นัว
อันนี้
นี่นะคะเรียบร้อยค่
โอ้ยน้ำลายเฮีย
มากินข้าว
ไปไป
ะ
หิวหิว
ไปกิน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 
หิวแล้ว
ต๊อกต๊อก
เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนกินด้วยอันนี้
อันนี้แบ่งให้ป้าแล้ว
อืม
บอกด้วยว่าหนูนี่บอกถามค่อยนี่บอก
อืม
อันนี้เราซื้อ
อันนี้ให้ป้า
อันนี้เราซื้อมาเมื่อเช้าแล้ว
ให้ป้า
เอามาดูสิหนึ่งสองสาม
มาแบ่ง
นี่ให้ป้า
ครับ
อืม
เรากินก่อนเลยเนาะ
อันนี้ก็ผักลวก
กินก่อนเลย
เอา
อันอันนี้ก็ลวกมาเผื่อเพื่อนนะ
บอกเอาตัวนี้แล้วเอาตัวนั้นให้ป้านะตัวนั้นล่ะ
เอาตัวนี้
เออเพราะว่า
คือหลาย
ก็ได้
เห็นเขาก็มีปลานึ่ง
ตัวไหนตัวนี้
เออตัวนี้มันมันหลาย
ผักบุ้งนี่เราก็ลวกมานะ เราลวกมาเผื่อเพื่อนๆ
ไหน
เพราะเขามีผักผักนึ่ง
เดี๋ยว
ทำไม
เขาจะครบ
อ้าว
ไม่สวยเลย
แล้ว มีอะไรบ้างเมนูเช้า
อ้าว
จอภาพมันไม่
นี่เยอะแยะเลยนี่
หัวปลา
ไม่ใสเลย
อันนี้เจเจ
หัวปลา
เจลเจ
ช่วงนี้พี่แอน
ผัก
เอาไปนั่งเดี๋ยวดูมุม
ลวก
ก็จะ
กล้องให้ไป
ทานน้ำพริกผัก
จะหากินอะไรง่ายหน่อยเพราะว่าเทศกาลจี
ไปนั่งก่อนย่าไปนั่งก่อน เดี๋ยวเขาจะดูมุมกล้อง
ไปที่ไหนก็มีแต่จี
เจ
รู้ไหมโรงงานหนูหยุดนะนี่
โอ้เพราะว่าต้องผลิต
อ๋อเป็นเจ้าของโรงงานเหรอเนี่ย
เพราะว่าต้องผลิต
ใช่
โรงงานหนู อ๋อ เป็นเจ้าของโรงงาน
โอ้โรงงานหนู
ไม่เป็นเจ้าของโรงงานหนูปลอมตัวมา
เออ
หนูมี
อืม
ว่า
ธุรกิจอยู่แล้ว
ใช่
เลย
อืม
เพราะช่วงช่วงนี้งดพวกของทอดของอะไร
นี่นะคะ
อันนี้เราก็นึ่ง อันนี้ก็ลวกมานึ่งมา
มื้อเช้า
เออนึ่งมาเนี่ย
มีแตงโม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เนี่ยผักเราก็ลวกมานะ อืมอ่ะเอาเด้อพี่แซ่บอืม
เราต้องเร่งได้เท่าไหร่ก็เอา
อร่อยอร่อย
โอ้ย
อ่าเราไม่มีน้ำมัน
อืม
เอ้ยเอาคนเดียวไป
เฮ็ดเพนเลยว่าเฮ็ดเพนเลยว่านะ
ผักบุ้ง อืม อืม
ตำถั่ว
อืม
ว้ายว้าย
อืม
ว้ายว้ายว้ายงาบนี่นะคะ มื้อเช้า สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
วันนี้อยู่กันแค่
มื้อเช้านะคะ
สี่นะไม่ได้ไปหาหมอ
แม่ดาไปหาหมอ
มาจากบ้านยังไม่มา
แต่ที่บ้านมาวันพรุ่งนี้บอกจ้า
พรุ่งนี้วันศุกร์
ใช่
อืม
วันศุกร์มากินข้าวกัน แล้วเราค่อยไปนั่งปุ๊บ
อันนี้ผักมาจากสวนเราเอง
ค่อยก็จะบัง พี่เสือปั๊บย่าเก้านะ
สวยเนาะ ผักสวยมากเลย
เก้าอะไรนี่
ฮะเอาเลยยาวเลย
เก้า โอ้โห
ยาวเลย ให้เขาดูเป็นแบบไลฟ์สดเลย
โอ้โห ยาวเลยนะคะ ยาวไป มื้อเช้ากับลม
ยาวไปยาวไป
มื้อเช้ากับลมหนาว
ลมหนาวลมหนาวเนี่ย
ลมหนาวอะไรวะเพลงอันนั้นนะ
อร่อยนะนึ่งปลาบูเนี่ย
ลมหนาวก็พัดแต่ความหนาวมาอะไรนะ
อืมอืมอืม
เนาะ
อืม
อืม
อะไรนะ พูดอะไรกัน พูดอะไรกันก็พูด เฮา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 เข้าใจ
บอกว่ากินเร็ว
เร็ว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 
กันอยู่สองคนเนาะยาภาษาเฮาเฮาบ่เข้าใจกับภาษาเขา
เร็ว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 
บอกว่ารีบกินเลยไม่ต้องเหลือให้ปุ๊
ไม่ไม่ใช่
ไม่เป็นไร
มันโหดกว่านั้นอีกเนาะจริงเนาะ
อีกทีได้ยินไหม
อย่างนี้แหละเราอยู่กันหลายภาษา
นี่อะไรอ่ะ
ผมต้องงั้นไง
ไม่ขาวๆนะ
แล้วเรา โปรตีน
อ
เราไม่ทือด
ม
เพราะเรางดน้ำน้ำมัน
อืม
อืม เราจะกินแบบไม่มีน้ำมัน
อืม
งดน้ำมัน งดน้ำตาล
อ่านมายิ้มใส่กล้องนี้ก่อน ไปกล้องโน้นแล้วก็ไปกล้องโน้น
กล้องพี่เสือเห็นเหรอ
นี่กล้องนี้กล้องนี้
ไม่พี่เสือ
กล้องโน้น
กล้องพี่เสือเห็นเหรอแทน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 
กล้องนู้น
ปุ๊จะก้มหรือจะให้พี่ก้ม มันจะได้ไม่บังกันเนี่ย พี่ก้มก็ได้อะ
พี่ก้มไปเลย
อืม
พี่ก็หมกไป
มันจะได้ไม่บังกล้องกัน
ทร ทรมานเนาะจะกินมีความสุข
ๆ ข้าวอะไรนะดูสิเพื่อข้าวน้องเจ้ากินอะไรนะ
อ้าว
เก้าสาม
มูฝอย
เก้าสามสี่
อืมข้าวสามสี
อืม
เขาห่อมาขายแบบนั้นบอกเขาทำแบบนั้นบอก
งง
อ๋อ
กี่บาท
เก้าบาท ป้าตอนตอนสมัยทำงานกินกินแค่นี้จริงๆนะ
บอก
ก็เข้างานเลย
ทำมันยังจ่อยเนาะถ้าใครเป็นสาวโรงงานน่ะจ่อยเนาะผอม
บ่จอยละ เวลามันเร่ง
ยาวน้อย
อืม
อืม
ถามว่าอิ่มบอกก็บ่อิ่มดอก ประมาณพักเบรกประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ยก็หาขนมไปก็หลักกินขนม
อืมเขาเขาเขาห้ามเอาเขาไปกินบอก
ห้าม
ก็ไว้ไว้ในล็อกเกอร์แหละ
เพราะว่ามันมันเป็นโรงงานอาหารเนาะ
ใช่
อืม
อืม
มีกาแฟไหมเคี่ยวแล้วก็เคี่ยว อืมลวกซื้อมายี่สิบบาท
อันไหนยี่สิบบาท
เนี่ยจะมาลวกนะ
อืม
เห็นบอกว่านึ่งปลาก็เลยซื้อมาเผื่อลวกเผื่อด้วย
นึ่งปลา จิ้มแจ่ว ผักลวก
อืม
ผักสด แล้วก็มีเห็ดด้วยนี่ เห็ดตอนใหญ่ ๆ เลย
เมื่อคืนพี่ผัดผักเหรอ
อืม
พอดีไปซื้อจะไปสแกนคนละครึ่งซื้อผักพอดีเขาบอกไม่ไม่ได้มีซื้อผัก
ต้องดูต้องดูร้านที่มีป้าย
อืมอืม
เออ ตกใจหมด
อืม
ซัมซุงกาเล็กซี่
อร่อยเนาะไม่น่าย่าชอบกินผักเล่น
อืมมันอะไร
อืม
เดี๋ยวค่อยไปหาป้าสุดใจอีก
อืม
อันนั้นอ่ะ คนแซ่บนะ
อืม
อืม
อะไรนะ
มาอันนั้นแล้ว
หมักอันนั้นน่ะ
อะไรนะมันเขาเรียกกระเจี๊ยบป่ะ
อ๋อกระเจี๊ยบ
อืม
กระเจี๊ยบสด
อืม
ตกแน่
ปลาบูมันมีเนื้อตรงหัวไหมย่า ไม่ค่อยมีใช่ไหม
มี มีอยู่มันนครนั่นแหละ
ถ้าเปรียบเทียบกับปลานิลปลาช่อนอะไรเงี้ยไม่มีน้อยใช่ไหม
เหมือนกันกับปลาช่อน
อืม
อร่อย
อันนี้ย่าต่ำบ่
อืม
แค่สีแดงนึ่งออกมาแล้วเป็นสีม่วง แปลกดีเนาะ
อืม
อืม
ชอบแบบผักสดแบบนี้นะ
อืม
ว่า
อืม อืม
ย่ากินข้าวเหนียวได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
อืม
แต่ไม่ค่อยมันกินแล้วมันแน่น
ลำไส้ไม่ดี
อืมลำไส้มันดีมันไม่ค่อย
อืมต้องกินข้าวสวย
ก็กินข้าวก่อน
แล้วก็กินผักเยอะๆ
อืม
อืมให้ย่อยเหมือนเราช่วงนี้เราก็เน้นกินผักเยอะๆอ่า
มันแน่นไง
อืม
มะเขือพอเรามะเขือพอบัดนี้ก็เลยบอก
อืม
มะเขือเปราะก็แม่นอันเดียวกันบ่
อะไร
มะเขือเปราะกระทอดหน้าแวนมะเขือไม่บอกกรอบมากเลยมะเขือ
กินปลาก็มักอยู่ดอกตะสร้างตะสร้างปลาอีหยังให้ก้างหลายๆอะเขาบ่กินเลยนะ
อืม
เออปลาอะไรที่กลางเยอะๆอ่ะ
ปลาตะเพียน
ปลาเขา เออปลาตะเพียนอ่ะบ่กิน
ปลาตอง
มันแซ่บอยู่เอามาปิ้งเนาะแต่ว่ามันก้างหลายโพด
อืม
ปลาตองปลาตะเพียนแต่ปลาบูนะไม่ค่อยมี
อืม
มันไม่เยอะปลานิลก็ไม่ค่อยมี
เออปลานิลปลานิลปลา
เอาปลานิลแซ่บอร่อยที่สุดก็คือปลา
ไอซื้อปลานิล
ปลาแม่น้ำโขง
เมื่อนั้นที่ไปกับลุงอนุวัฒน์อะ ซื้อปลานิลอะสามตัวอืมสองตัว
อืม
ถ้าว่าเผาอะบางตัวละสามร้อย
อ๋อ
ตัวใหญ่ค่ะ
น่าเกลือ บอก
อืมสามกิโลปลาตัวนั้นอะ
อืม
ปลาทำไมแกซื้อ
ถ้าทำน้ำยานะได้หม้อใหญ่มากเลยอะ
อืม
แกโอ้เอาละนะถือหัวปลานี่
อืมอร่อยอีกแล้ว
อันไหนวะ โลละแปดสิบ
อืม
แกเอาไปทำอะไร
มันก็อิ่มแล้ว
เอาไว้ต้ม
ขอบคุณครับเลยครับ
บอก
ต้มกิน
โอ้พอแล้ว
เดี๋ยว ไปแล้ว
อืม ไปแล้ว
กดให้น้ำ
อืม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขอค่อยเท่าไหร่
แซ่บแซ่บ
เอาเอ้ยลบลบลบเอาเลย
แปดอืม